พี่น้องจ๋า ตำมาม่าอีกเด้อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้นะ อันนั้นพี่น้อง สมก็มีแต่สมมักเล่น หางไว้เป็นทิศเลย เครื่องตำมันก็จนบูดหมดแหละ มักเล่นก็ยังได้แต่เท่านี้พี่น้อง หางสื่ออันนี้ว่ามาไว้เป็นทิศแล้วยังบ่ได้กินอยู่พี่น้องเลย แซ่บหรือบ่รอลุ้นพี่น้องจ๋า ทางนี้เฮาก็สิเป็นผักพี่น้องชุชุ ผักบุ้งผักบุ้งพี่น้อง สิตำผักหรือตำมาม่าวะ เพราะว่าแต่เก่านะตำนะ ผักมันบ่หลายพี่น้องเอ้ยก็เลยสุดนี้ก็เลยเป็นใจ แกมาม่าลงก่อน มาม่าก็สามห่อพี่น้อง อยู่กับเด็กๆมานี่นะ อยู่กับเด็กๆแล้วก็ลูก บอน เขาไปเขานี้เบิดแหละ ยังบ่มีคลิปลงพี่น้อง เขาก็ทันได้กินแต่ว่าสิกินตำโซ่พี่น้องก่อน ตำหยังก็ว่ากันไปแล้วเด้อพี่น้องมื้อนี้ เครียดแห้ง กินแต่ละเทื่อนผักบ่มี ตอนนี้ก็ผักก็เริ่มสิสุกแล้วพี่น้อง เอาผักขึ้นแน่แล้ว มึงดู ผักลงทำอีจนบ่เห็นนั่นมาม่านะ บัดซื้อขึ้นนะ เซเซ มาม่าเขาก็ใกล้สิพอแล้วแหละพี่น้อง รอแป๊บพี่น้องจ๋า ถึงตอนตำแล้วพี่น้องจ๋า โอ้ย พี่สังเด้ โอ้ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ คุกกะคุกน้อยนะบ่พอพี่น้องก็เลยเอาคุกใหญ่ขอโทษพี่น้อง ยังสิซื้อมาอยู่พี่น้องโอ้ยจองกะ อืม แต่เก่าน่ะกินกลางคืนพี่น้อง ขนาดกลางคืนยังบ่มีเวลากินแหละคิดเอา บ่ตำมันดอก แค้นใจดิ หากบ่ตำก็บอกเขาเนื้อเขานังนั่นแหละ ผักบงนะนะใส่จนบ่เห็นหยัง บัดมาตำ ก็เยอะแล้วใส่น้อยๆเนาะพี่น้อง ซิมก่อน พอบ่วะ <coughs> คือสิจางๆ <coughs> ถ้ามีมักนาวเอามักนาวลงอีกนิดหนึ่งพี่น้องผู้ที่แซ่บ เครื่องเตรียมไว้ก็จนเบิดยังวะ ความบ่มีเวลากิน ซิมอีกบาทพี่น้อง คำซิม อืม แซ่บพี่น้อง
มึงอย่ามาเหตุกับอีร้อยกูเด้อ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป่ะลุง
มึงบ่ต้องมาเหตุกับอีร้อยกูเด้อ
หอดยามกินพนางพอตื่นเซ็งเลย
แพงลูกบ่ลูกบ่ลูกบ่อือคนหอน นอนนอนเปรย์ไปผมมีแรงขัดกูนี่
อาบน้ำมาได้จะแน่นอนนะ
มึงดูเหือนี่
มาแม่มาลูกมามาแม่มา โอ้สีสดใส่บาดแซ่บๆโอ้กูเซ็งเด้มามาหาแม่มาแพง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  แพงแพงแพง มิดลูกมิดมิดมิดมามาแม่แกเนี่ยมา หยิบกินลูกหยิบกิน
ไปที่มันละบ่เดี๋ยวดิ จะไปดิไปลงละ
ตอนไหนป้ายังบ่เห็น
แซ่บบ่เอาสบายดี
สวัสดีป่ะลุง
อื้อเว้ากับบ่แซ่
เอาไปแก้กินไข่เนี่ยเอาไปแก้กินเอาไปให้เขาแม่
เว้ากับบ่แซ่
จงไว้ให้ร้อยหน่อยหนึ่ง
ป้าเป็นหนูไปตามคุณมาใส่เบียร์แหละ
มีลูกไม่แม่
เอา
ปานการคนละหน่วยคนละหน่วยเอาตัวหน่วยนะแม่เขามันจะ
เอาตัวหน่วยบ่
อืม
เอา
เดี๋ยวหายนะลูกเดี๋ยวหายนะ
กินกับข้าวเลยลูก
โอ้ยโมคนโหมาเล่นน้ำเบื่อมามา โอ้ยโมยอยู่น้ำ
อ่ะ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 กินกับข้าวเด้อกินกับข้าวเด้อมัน
โอ้โอ้โอ้
มันมีแนวกินได้หมดเท่านั้นได้
โอ้แม่ต้องเล่นโทรศัพท์กันเลยนะ
บ่ไปก็บ่ไปบ่ไปก็บ่ไปบ่ไปก็บ่ไป
เอา
มีมีมีกิโลละกิโล
ใครกินกับข้าวลูกกินกับข้าวเด้อผมมีแนวกินแล้วอีลอยไปยังขอบ่ลูก โอ๊ย
แอบแม่เอ้ยมื้อนี้นะบ่ได้อยู่เบิดมื้อเขาจะสิตาย
เออนั่นก็ที่หมงย่อยอยู่
มาลูกมากินนมมากินนมมา
เฮียนั่น
มีลูกไม่เม็ดเสียงกันจนแหบลูกข่อย มาลูกมา มากินนมนี่กินมา โอ้ยเฮ้ยโอ้ย หยิบกินนมเถอะ คนบ่สบายพี่น้องเอ้ยอากาศเปลี่ยนดู เป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้เป็นหนาว
เล่นเบอร์โทรศัพท์ เล่นบ่
หยิบกินลูกหยิบกิน กินแล้วนะอย่ามาสอมันนะเฮ้ย มิดมิดมิดเอื้อยก็อยากญัวเอาหันแหละ กินนี่กินนี่ กินนมนี่
เด็กหน่อยเป็นหวัดแล้วมันหายแบบนี้ละ
บอลูกบอบอบอแม่บ่ได้ให้แม่บ่ได้ให้แพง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  แพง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  แพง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  ดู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 กินกินกินเบิ้งบักคูณมึงอย่ามาเด้อคูณเด้อ
ปรุงเลย
ที่มันไม่ไม่ไม่อะไรมันนี้เลยลูก
มึงแก่แบบใดเนี่ย
แกให้น้องในสม
นี่เดี๋ยวปั๊มกินน้ำอ่ะกิน
เจ้าแหละไปไปไปแม่ไปให้กินไปมาแม่แม่จูบเสร็จให้กินมา ลืมของตัวนอนแม่ว่าตัวสิบ่ทันตื่นเฮ้ยแม่ก็บ่ได้จงเลยเสร็จกะ
ตุ้มยังมันโนยังมันโนเนี่ย
อย่าเฮ็ดอ้าอย่าบีบกินหิบกินนะ
ยังบอก
อิหยังกะยาป้าไว้
เอาเอ้ย
ของเอื้อยเอาให้เอื้อยนางลงลูกนางลงมาแม่จูบให้มา เออของพ่อเขียวตัวนี้ โอ้บ่บ่เบิ่งบ่
นี่ปะโนนี่
นี่เบิ่งเบิ่งแม่จูบให้เด้อลูกเด้อ
คนมาพักนะกูจะกินนี่ ผักน้ำพุว่าจะอึดไปอยากก็กินอยู่แล้ว
เอาลูกนี่อ่ะ
หล่นหมักกินเต้พัก
สบายดีเด้อพี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อ หัวสิงัดบักคักๆอุ้ย เสียพักบักละลายนี่เสียของเบิด ลูกด้านมาตื่นคิดแล้วนะ อืมไอ้ กินเผ็ดๆนี่ลูกให้มันป่องดังนะ
กับจิ้มตาก็ส่งเว้ย เว้ย
ยับมาพี่เจ้ากับลูก เจ้าหนึ่งยับมาพี่เอออย่ามา อย่ามาคน
อีพวนน่ะบริสบายดีป่ะลุง
ลูกอ่ะ
เจ้
เด้อีบางที พ่อมาดูแลกินหกห้อง
อะไร something แล้วสบายดีป่ะลุงบ่
เสียจนดังบื้อพ่อกะ
โอ้ยไปเฮ็ดอยู่ข้างนั้นมันก็เจ็บมันเสบ
บาสดังนะ
บ้าและพอทูมือนะ
เด้ โค่อยแต่ว่าเพิ่นไปสิไปเฮ็ด
ไปเห็ดของลูกแห้งกระโดดมันแห้งบอลแค่ละบัดนี้
เพิ่นไปสิไปเสร็จแห้งดังเล็กน้อย จำเอาหลายเถอะเสร็จมันก็มุนแล้ว
กินกับข้าวในเดียวกินกับข้าวในลูกกินกับข้าวแม่เจ้าอย่ากินลิ้นเด้อไข่เจ้าหาเด้อ หมูน่ะกินหมี่แล้วหมูกินข้าวได้ เจ้าต้องกินข้าวเอาเงินทองได้เอา
อืมไก่สะยังแม่จนหมดผักแปะแม่ก็หมดไก่กิน
เขานั่งนั่นนี่ก็บ่ให้มาเห็ด
โอ้กูจะได้ย่อยกเข้าไปพุ่นเลย
บังลูกบ่
ยกเข้าไปในสวนมา ผักหนอกแม่นั่นนี่ได้นี่ปลูกแม่ลามหมด
อืม
จ้าป่ะพล
กินกับข้าวไหมลูกละอืมอันเดียว
เนื้อมากินด้วยเนี่ยสิ
อืม
เออเออกินกับไข่นะลูก
จากว่าเอากินอีก
อืมอืมอืมกินลูก กินให้มันอิ่ม กินข้าวกินน้ำ
อืม อืม
ถ้าเอาเสร็จมาเก็บถุง
อืม อืม
นักสมสาวอะไรเธอน่ะเก็บของนี่
กินซีเพชรเข้าไปในร้อนมันจังฟองดังอย่ามาบันนี้พ้นอย่ามาบักเดียวบักกีนะอย่ามา
ไอ้อิ่มแล้วบ่ลูก แม่บ่อยากให้กินแม่บ่อยากให้กินน้ำเย็นนี่นะ
อืม
หมอบอกกินน้ำเย็นเด้อบักหายเด้อ
ไปเอาน้ำธรรมดาไปลูกไหมกดเอาน้ำธรรมดา
อืม
เอา
เออแค่นี้มัน
เดียวเดียวกล้องป้านะเดียว
เออเอ้ยเราอยากกินอันนี้อ่ะแกะแกะแกะ
เดียว
กินกับข้าวนะติ๊
เราแกะเป็นบ่
แม่มันกินลิ้นหยุดก่อนมามันแล้วป้าสิป้อน
ลูกไอ้ มามามาแม่ป้อนมา
เดียว
เขาไม่ได้กินดิน
ป้อนจะบีแม่ป้อนจะบีบักเดียวนะ
เขาไม่ได้กินเอง
เบิดเลยหน่วยหนึ่งนะกินลิ้นฮะ
เขาไม่ได้กิน
เออบอกกินลิ้นเรากินกับข้าวแล้วจะหอกินแต่ของกินโลจะกินโล มาแม่ป้อนมา
อืม
ติ๊บข้าวติ๊บเราอัดเว้นแล้วก็
นี่ก็เชียร์มาของเรื่องพอกู
น้องพล กินกับข้าวแล้วบ่ลูก
เขาบ้านแก้ไขเขา
เออยังบ่ทันกินกับข้าว
อืม อ่ะ กินซีเพชรเข้าไปนางหมุให้มันช่วงพองดังเจ้าหาลูก
อยากให้มันกินไปกระตักให้มันแล้ว
บอกแล้วทำได้สำหนึ่งนี่แหละเฮ้ย
ตักไปลายๆหมดเขาไม่ไงเนี่ย
ป้า
แสบบ่แม่นี่
ใช่
ปักเกิดเสียงปักปัก
อืม
บ่ได้หากินยังก็บ่มีกินแล้วเนาะ
อีก
ไอ้พอแล้วลูกเอาแม่ให้พ่อเอาไปให้พ่อแล้วยับมา
อ้ายอ้าย อ้าย
บ่เฮ็ดยังวะ
เรียนไม่พอแล้ว
เออเอาแม่นั่นแหละจะมาพ่อมาพ่อก็อยากกินข้าว
เองให้พอ เนี่ยหน่วยก็มีอยู่
มันจะได้ยังเฮ้ยเราจะไปสิได้ยังก็ไปหากินโจ๊ก โอ้ยกินข้าวก่อน
อืมมันจะใส่กัน
อยากกินข้าวก็ทากิน
ดิ ยังไงพอตัวนี้มันตัวนี้
บางห้ามกินบ่เมื่อดอกนี้นะลูกนี่แม่ป้อนนี่ก็อิ่มแล้ว
โอ้ย
ให้อิ่ม
โอ้ยสิกินอะไรก็ดอแท้
กินเบิ่งก่อนบ่อิ่มนะ
บ่มันอิ่มไม่ได้ท่วมยากันว่าบ่อิ่มแล้วเท่าไรก็ดี
กิน กิน กินอันนี้เบิดก่อนให้อิ่มนั่น
เออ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 กินจำได้ก็กิน
เอาให้มันไปดูกิน
มาไม่จุ่มนะ
ไปเด้ปรุงไข่นี่เลยหวานนั่นแหละ
ก็หูว่าเจ้าเก่งเจ้ากินได้ ระวังกระเพาะเจ้า แซ่บผสม
แซ่บ
ของมันได้กินจะงานมาสิมา บ่ถา เสร็จยังกูว่าง อืม อืม
อาพ่อจำได้จำหนึ่งนะมั่งยังเมื่อ
หืม
เรากินพอสำได้สำนึงด้วยลอยด้วยลอยยังน้อยเด้อลูกเด้อ
อีสมท่วงว่ะ อีพ้นนำบริสบายดีป้าลุงเพิ่นกะ
งอก
พอพอมาพอ
งอก
ไปกินข้าวไปไม่ไหวข้าวปะ พอลูกพ่อแม่กับพ่อเลยปะ
ใครงอก มึง
ปะปะปะ
ก็ไม่ได้งอก
เออบ่ได้งอกหรอกลูก
โอ้ยอีพ้นมันสิงอกเห็นยังดีมันใหญ่เลย
มันเป็นคนหัวคนหัว
อำลาพาจากเด้อเพียงเด้อ
เอ
คน
เออแมวหายแมวหาย
อ